ส้นทางแห่งความฝันที่เต็มไปด้วยอุปสรรค เขากลับไม่เคยยอมแพ้
ตอนนี้ภูมิใจกับสิ่งที่เราทำมาจนถึงทุกวันนี้ไหมพี่ภูมิใจกับมันขนาดไหน
มันมันภูมิใจมากนะครับ เราคนบ้านนอกอย่างผมคนที่ไม่เคยมีความพร้อมสักเรื่องกับชีวิตกับครอบครัวผมเนี่ย การเดินทางมาถึงวันนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้
มาถึงตอนนี้คงมีคนดูทางบ้านที่เขากำลังดูพี่ใจกล้าอยู่ค่ะเราอาจจะอยู่ในจุดที่พี่ใจกล้าเคยอยู่มาเลย
ความเป็นไปได้มันน่าจะติด ครับ
อาจจะอยู่ในจุดที่เขาไม่มีความหวังไม่มีความเชื่อในตัวเอง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยังไง
ครับ
ถ้าจะให้ฝากอะไรถึงพวกเขาฝากกำลังใจพวกเขาจะพูดว่าอะไรคะ
หนึ่งเลยนะครับทุกคนควรจะมีความหวัง สองคือทุกคนควรจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนกับตัวเองว่าวันนี้คุณความหวังของคุณคืออะไรเป้าหมายของคุณชัดเจนมากน้อยแค่ไหน สามคือคุณอย่าทิ้ง ความเป็นศรัทธาของคุณในธุรกิจนั้นๆไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าสุดท้ายเนี่ยคุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จและมาอยู่ในจุดยืนที่ผมสามารถยืนได้ณปัจจุบันได้ถ้าคุณทำแบบผมได้อายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปต้องเป็นคุณอย่างแน่นอนครับ
สู่รายการเซเลบคลับคลับคนดัง ที่จะตามติดชีวิตคนดังจากหลากหลายวงการ ใครเก่งดังปังสำเร็จ เราจะพาท่านผู้ชมร่วมเดินทางไปพร้อมกัน
สบายดีคุณผู้ชมวันนี้ต้องเริ่มต้นทักทายเป็นภาษาลาวกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมนิวพลวัฒน์พาทุกท่านมาอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์สปปลาวนั่นเองครับวันนี้เซเลบรับเชิญของเราเป็นนักธุรกิจมากความสามารถที่ประสบความสำเร็จสุดๆเลยนะครับที่สปปลาวแห่งนี้
ลาวเป็นขุมทรัพย์แห่งอาเซียนก็ว่าได้
อีกสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมจะได้พบกับเขาแล้วล่ะครับ
ขุมทรัพย์เลยเหรอครับ
ใช่ครับเป็นขุมทรัพย์ที่หลายหลายท่านมองข้าม ผมเองเนี่ยเจอขุมทรัพย์นี้เมื่อสิบปีที่แล้วเพราะนั้นเราเองก็บุกทุกอย่างปรับกลยุทธ์ทุกอย่างจนมาสามารถแจ้งเกิดในประเทศลาวแห่งนี้ครับหลายรายการที่มาขอสัมภาษณ์เราครับ
อ๋อ คือมันคือเราที่ประสบความสำเร็จในระดับนี้นะครับก็มีหลาก เอ๊ะใช่คนเดียวกันหรือเปล่าครับที่ก่อนหน้านี้ผมไปอ่านประวัติมาว่า
ครับ
พี่เคยเป็นกรรมกร
โอ้นี่ชีวิตผมเลยกรรมกร
เคยเป็นคนขับรถแท็กซี่
อันนี้ก็ชีวิตผมเหมือนกัน
เคยเป็นยาม
มันก็ผมเหมือนกัน
เอาละครับคุณผู้ชมครับงั้นเล่าให้ฟังหน่อยครับจุดเริ่มต้นชีวิตนี่พี่เป็นคน
กรรมกรมาเป็นนักธุรกิจร้อยล้านได้ยังไงครับช่วยเล่าเส้นทางให้ฟังหน่อยครับ
ก็จากกรรมกรก็ไปเป็นยามนะครับไปถูกหลอกลงเรือทะเลหาปลาอยู่หกเดือน
อะไรนะครับถูกหลอกด้วยเหรอครับ
ถูกหลอกนะให้ไปทำงานสบายๆแต่ที่ไหนได้ครับผมถูกหลอกลงเรือนะครับไปอยู่กลางทะเลทั้งหมดต่อเนื่องสักหกเดือน
อ่า โห
นะครับอยู่กลางทะเลนะทำไปร้องไห้ไปคิดถึงแม่คือทำยังไงก็ได้ขอเอาชีวิตกลับบ้านให้ได้
อ๋อ คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ลงมือทำและมาไกลจริงๆนะครับ
ครับผม
จากวันนั้นจนถึงวันนี้แน่นอนว่าพี่ผ่านร้อนผ่านหนาวเรียนถูกเรียนผิดมาเรื่อยๆพี่มองว่าอะไรคือปัจจัยแห่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นครับ
ครับ ครับ